สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ห้า ครับ กลับมาวิเคราะห์ทองกันต่อเป็นรายวันเหมือนเดิมครับ เริ่มเริ่มเริ่มต้นที่ time frame สี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อวานครับ ราคาทองก็ขยับขึ้นอย่างที่ชัดเจนเลยครับว่ามันขยับต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นอยู่นะฮะ แล้วก็ ถ้าดูจาก time frame สี่ ชั่วโมงวันนี้นะครับ โครงสร้างราคานะครับตั้งแต่ ช่วงกลางเมษาที่ผ่านมานู่นเลยนะฮะ ตลาดมีการยกมาเป็น higher low นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้ว่าจะไม่หลุดกรอบตัว sideway สาม สัปดาห์หลังนะครับ อยู่ในช่วงประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบสอง ถึง สามพันสามร้อยแปดสิบสี่ จึงมองว่ายังเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่ามีการพักฐานนะครับ มากกว่าจะกลับตัวลงนะฮะ แล้วก็โซนที่สำคัญนะฮะ โซนที่สำคัญ สำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย <coughs> supply ในส่วนของฝั่งขายนะฮะ ระดับจะอยู่ที่ประมาณ สามสี่แปดศูนย์ นะฮะ ถึงถึง สามห้าสองศูนย์ นะครับ ยอดช้อน กันหลายแท่งนะครับ ยอดซ้อนกันหลายแท่งนะครับ จาก Pivot อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ความหมายของ price action นะครับ ก็ กลับตัวค่อน กลับตัว ค่อยนะครับ แล้วก็ sell the dip นะครับ อยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับ ต้องรอดูว่าจะถึงหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดใครที่จะเข้าเป็นฝั่งขายนะฮะ แล้วก็โซนที่เป็น <coughs> mid resistance นะครับ สามพันสี่ร้อยหนึ่ง นะครับ จาก pivot ที่ ลงไว้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยหนึ่ง ซึ่งเป็นด่านแรกถ้าผ่านไปได้นะครับ ก็จะเป็นโมเมนตัมขาขึ้นที่แรงขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมี break and test นะครับ เพื่อ เสริมนะครับในส่วนส่วนของกลยุทธ์ที่ที่จะไปถึงนะครับ ซึ่งอาจจะไปถึงถึง สามพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ สำหรับ demand zone demand zone ประมาณ สามสามแปดสี่ ถึง สามสามสามสอง นะฮะ กรอบของ consolidation นะครับ consolidation zone light นะครับ แล้วก็ เป็นโซนที่อยู่โซน demand นี้นะครับ ก็จะเป็น strategy ก็จะเป็นแบบ buy on the dip เป็นหลักนะฮะ สำหรับ weak low weak low zone เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหนึ่ง สองแปด ถึง สามพัน นะฮะ โซนนี้เป็นโซน สุดท้ายที่ยัง ไม่ถูกทดสอบนะครับ อาจจะยังไม่ลงมาทดสอบจุดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหลุดแล้วอาจจะกลับตัว อาจจะกลับตัวลึกนะครับ ถือว่าเป็นมุมมองของขาขึ้นอยู่นะฮะ อาจจะลงไปไม่ถึงนะครับ สำหรับภาพรวมภาพรวมในส่วนของส่วนของสี่ชั่วโมงนะครับก็ยังบอกว่าเป็นขา buy อย่างที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ยังไม่ถูก กลบหรือว่าลงไปในส่วนของโซนล่างเลยนะฮะ คราวนี้มาดูในส่วนของ time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้างครับ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็จะอยู่ในช่วงของหาจังหวะหรือหาระยะเข้าออกได้นะฮะก็อยู่จะอยู่ในส่วนของภาพเป็น comparison นะครับก็จะอยู่ในกรอบประมาณที่ สามสามหกสอง ถึง สามสามแปดสอง นะฮะ สามสามหกสอง ถึง สามสามแปดสอง อี เอ็ม เอ ห้าห้า นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสามหกสอง นะครับ เป็นแนวรับ Dynamic นะฮะ แล้วก็ Break of Structure นะครับ บอสจะเกิดขึ้นอยู่แถวแถวประมาณ สามสามแปดสอง ถึง สามสามแปดสี่ นะครับ ซึ่งก็จะเป็น trigger ที่ขึ้นมาทดสอบในในระดับที่จะไปในส่วนที่บอกว่าอาจจะเป็นของ เอช สี่ ตะกี้นะครับก็คือ สามสี่ศูนย์หนึ่ง ถึง สามสี่สองศูนย์ นะครับกลยุทธ์ที่จะเข้าหรือว่าจะเข้าเล่นหรือยังไงนะฮะก็ ให้เป็นแนวคิดละกันนะครับยังไงก็อาจจะไม่ได้ตามนี้นะครับแต่ว่า ใครที่จะเข้าก็ศึกษาแล้วก็ดูกราฟกันดีๆนะครับสำหรับ long scalping นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสามหกสี่ ถึง สามสามเจ็ดศูนย์ นะครับ สามสามหกสี่ ถึง สามสามเจ็ดศูนย์ ย้ำกันอีกทีแล้วก็ เอส แอล จะอยู่ที่ประมาณ สามสามห้าสี่ นะครับ เอส แอล สามสามห้าสี่ ที พี ที พี ตั้งอยู่ที่ประมาณ สามสาม แปดสอง นะครับถึง สามสี่หนึ่ง สามสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับก็ ก็ลองตั้งกันดูครับ สามสามแปดสอง ถึง สามสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ กลยุทธ์สั้นนะครับแบบ Fade to Short นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ใครที่จะเป็น ขา sell นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณขึ้นไปถึง สามสี่ศูนย์ศูนย์ ถึง สามสี่หนึ่งศูนย์ ถูกไหมฮะ ก็ สามสี่ศูนย์ศูนย์ ถึง สามสี่หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ถ้ามี pin bar หรือเบี่ยงเบนนะครับก็จะกลับอยู่ลงที่ประมาณ ที พี ที่ สามสามเจ็ดศูนย์ นะครับ สามสามเจ็ดศูนย์ อันนี้อาจจะต้องคำนวณ เอส แอล กันดูเอาเองนะครับอาจอาจจะต้องลองตั้งดูว่าอยู่ที่ประมาณไหนนะฮะ มาอัปเดตข่าวของฝั่ง ยู เอส กันบ้างนะครับว่าที่ผ่านมามีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับช่วงวันนี้นะครับวันที่ห้านะครับก็จะมีข่าวนะครับเกี่ยวกับ ตัวเลขของการขออนุเคราะห์ขั้นสูงเนื่องจากความกดดันของ ยู เอส แล้วก็ อาจจะช่วยถึงข่าวทองนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับความอนุเคราะห์ต่างๆนะครับ แล้วก็จับตานะครับ จับตาวันศุกร์อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านะครับ วันศุกร์ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับ Non Farm Payroll นะครับ ก็หากถ้า Non Farm มีการต่ำกว่าคาดนะครับ การจ้างงานชะลอตัวนะครับ ก็ตอกย้ำภาพเฟดว่าจะผ่อน คิว อี นะครับทำให้ทองบวกแน่นอนนะครับ อันนี้ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไง คราวนี้ตลอดทั้งวันนะครับ ก็จะมี Fed speaker นะครับ ซึ่งให้ถ้อยแถลงไว้นะครับว่า ดิวิสนะครับจะมีการซื้อทองเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ อี ที เอฟ Flow นะครับ ก็จะมีการถือครองทองเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มสุทธิจากเดือนที่แล้วมาเป็น หกจุดสอง ตันนะครับ ตั้งแต่วันที่สามพฤศมิถุนาที่ผ่านมานะครับ สะท้อนให้เห็นกระแสเงินไหลเข้าไม่กดดันราคานะครับ คราวนี้นั่นก็จะมีข่าวอื่นๆนอกตารางอีกเยอะเลยครับ อย่างเช่น Money Management นะครับ ที่บอกว่ามี Net Long ประมาณ สิบแปด เค นะครับ สัญญา สาม สัปดาห์ติดอะไรเงี้ยครับ รายใหญ่ก็จะมีการยัง bias ฝั่งซื้ออยู่นะครับ มีข่าวอื่นๆเกี่ยวกับ Central Bank Buying นะครับ ก็จะเห็นว่า คิว หนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ มีซื้อสุทธิประมาณ สองร้อยสี่สิบสี่ ตันนะครับ แล้วก็โปแลนด์จีนก็นำทีมนะครับ ในการเข้าซื้อทองเพิ่มนะครับ ระยะ ภาพรวมนะครับ ระยะกลางก็จะเป็น backstop backstop ฝั่งซื้อนะครับ แล้วก็กองทุนหรือโบรกเกอร์ที่คาดการ crash นะครับ crack นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มุมมองของ Quant เอ็ม ซี นะครับเตือนว่า correction นะครับ อาจจะเกิดสร้าง ภาพร้ายแรงนะครับ ในการขายสั้นนะครับ อันนี้อาจจะต้องระวังว่ามันจะออกมา บวกหรือลบ เพราะว่าถ้าเราเห็นจากตัวตัวกราฟปัจจุบันนะครับ ทองมีการพุ่งขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ จากปัจจัยหลายๆส่วนนะครับ คราวนี้ภาพรวมสรุปของภาพรวม ภาพรวมข้อมูลนะครับ แรงงานสหรัฐนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็คือตัวจุดชนวน หากตัวเลขยังอ่อนนะครับ แล้วก็ตัว ยู เอส ดี หรือค่าเงินดอลลาร์นะครับ ยังอ่อนนะครับ มียืนลดลงนะครับ ทองก็มีโอกาสจะพุ่งทะลุ สามพันสี่ร้อย ได้นะครับ โดยไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเกิด Non-Farm แกร่งนะครับ ตัวเลขออกมา มากกว่า forecast หรือว่าดีขึ้นนะครับ หรือยังไงนะครับ ก็อาจจะต้องเฝ้าราคาเฝ้าระวังนะครับ เพราะว่าราคาอาจจะดีดกลับลงมาที่ทดสอบที่ประมาณ สามสามสามสอง ได้นะครับ อันนี้ต้องรอดูอีกครั้งนะครับ ว่าตัวเลขวันศุกร์จะเป็นยังไง คราวนี้แผนการเทรด ของวันนี้ละกันผมสรุปแผนการเทรดของวันนี้นะฮะ แผนการเทรดของวันนี้ buy on the dip นะครับ ถ้า buy on the dip ดูจากภาพ สี่ ชั่วโมง จุดเข้าจะอยู่ที่ประมาณ สามสามสี่ห้า นะครับ บวกลบประมาณ สิบ จุดนะฮะ สามสามสี่ห้า เอส แอล อยู่ที่ประมาณ สามสามสองศูนย์ ครับ สามสามสองศูนย์ แล้วก็ ที พี หนึ่ง ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสามแปดสี่ นะฮะ สามสามแปดสี่ ที พี สอง ประมาณ สามสี่ศูนย์หนึ่ง ถึง สามสี่แปดศูนย์ นะครับ ก็ลองเฉลี่ยความเสี่ยงแล้วก็ เอ็ม เอ็ม กันดีๆครับ คราวนี้ข้อที่สองกันบ้างใน breakdown out breakdown out buy นะฮะ ดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง ดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง จุดเข้านะครับ จุดเข้าอยู่ที่ประมาณ สามสามแปดสี่ นะฮะ สามสามแปดสี่ ที่เป็นจุด retest นะฮะ เอส แอล อยู่ที่ประมาณ สามสามหกสี่ ครับ สามสามหกสี่ ที พี หนึ่ง อยู่ที่ประมาณ สามสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือ สามพันสี่ร้อยหนึ่ง นะครับ สามพันสี่ร้อยหนึ่ง ที พี สอง อยู่ที่ประมาณ สามสี่สามเจ็ด นะครับ ถึง สามสี่แปดศูนย์ นะครับ สามสี่สามเจ็ด ถึง สามสี่แปดศูนย์ นะครับ อันนี้เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ก็หาจุดเสี่ยงจุดเข้ากันดีๆนะครับ ลองเอาไปเป็นไกด์นะครับ สำหรับฝั่ง sell กันบ้าง ฝั่งขาย short to supply short at supply จุดเข้านะครับ จุดเข้าทำฝับฝั่งที่คนอยากจะเล่นฝั่ง sell อยู่ที่ประมาณ สามสี่แปดศูนย์ ถึง สามห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ Price Action Confirm นะครับ เอส แอล อยู่ที่ประมาณ สามห้าสองศูนย์ เอ้ย สามห้าสองห้า นะครับ สามห้าสองห้า อันนี้เล่นแนวกว้างที่เป็น เอช สี่ นะครับ ผมให้ไว้ค่อนข้างจะไกลอยู่นะครับ แล้วก็ ที พี หนึ่ง อยู่ที่ประมาณ สามสี่ศูนย์หนึ่ง ครับ สามสี่ศูนย์หนึ่ง ครับ แล้วก็ ที พี สอง อยู่ประมาณ สาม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  สามพันสามร้อยสามสิบสอง นะครับ ก็เป็น หนึ่งต่อสาม นะครับ ความเสี่ยงผลตอบแทน แล้วก็ สำหรับคนที่เล่นสั้นสำหรับ short กันบ้างก็ intraday scalping นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบสี่ สามสามหกสี่ ถึง สามสามเจ็ดศูนย์ นะครับ สามสามหกสี่ ถึง สามสามเจ็ดศูนย์ เอส แอล อยู่ที่ประมาณ สามสาม ห้าสี่ นะครับ สามสามห้าสี่ ที พี อยู่ที่ประมาณ สามสามแปดสอง สามสามแปดสอง อันนี้มี ที พี เดียวนะครับ ยังไงก็ดู value confirm ของฟีเจอร์ แล้วก็ open interest นะครับว่าลดน้อยกว่าเมื่อวานแค่ไหนยังไง ก็อาจจะต้องดูจุดเข้ากันดีๆนะครับ แล้วก็เกิดถ้ามันเบรกอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยหนึ่ง นะครับ ก็ ควรเห็น value เพิ่มให้ชัดเจนยังไง ก็ต้องลองดูกราฟนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้อนาคตได้ครับว่าทองจะขึ้นจะลงนะครับ ผมก็ประมาณการให้นะครับ คราวนี้ checklist กันนิดนึงก่อนที่จะไปลุยตลาดกันวันนี้นะครับ ว่า จับตา ในส่วนของ volume นะครับตอนเปิดตลาดนิวยอร์กนะครับที่ประมาณ ช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งของเวลาไทย ถ้าเกิดมี volume สำหรับ ราคาที่มีการซื้อขายนะครับ ถ้ายังไม่ผ่าน สามพันสามร้อยแปดสิบสี่ นะครับ สัญญาณก็อาจจะเป็น sell sell นะครับ liquidity นะครับ grab ได้นะครับ อันนี้อาจจะต้องดูประมาณหนึ่งทุ่มด้วยนะครับ แล้วก็ เช็คในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ยู เอส เท็น วาย นะครับ ดอลลาร์นะครับ ว่าจะมีการ ย่อหรือเปล่านะครับ ว่าย่อต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่ หรือเปล่านะครับ แล้วก็bond yield จะหลุดอยู่ที่ สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ หนุนทองหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องดูค่าเงินดอลลาร์กันด้วยนะครับ ถ้าหลุดหรือว่า มีต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ก็ทำให้ทองขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ ติดตามตัวเลขของ Jobless Claim นะครับ ว่าสดๆผิดพลาดผิดคาดนะครับ หรือมากกว่าบวกลบ ยี่สิบ ยี่สิบ เค นะครับ ก็จะเป็น demand ให้เร่งเร่งทองนะครับ ดีดตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ อาจจะปรับขนาดให้หลอตเล็กลงก็ได้นะครับสำหรับที่เล่นความเสี่ยงสูงๆมาก่อนนะครับ แล้วก็ตามข่าวนะครับว่า Non-Farm วันศุกร์จะเป็นยังไง แล้วก็ <coughs> ลดตัว exposure นะครับ ให้ไว้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ยังไงจากบทความที่ที่ผมเล่านะครับ จากเนื้อเรื่องจากการวิเคราะห์ที่ผมเล่าทั้งหมดนะครับ ทำมาเป็นเพื่อการศึกษานะครับ ไม่แนะนำให้ลงทุนตามนะครับ แต่ว่าก็เป็นไกด์สำหรับในใจว่าทิศทางตรงกับทาง ผู้ลงทุนหรือเปล่านะครับ ยังไงคน ผู้ทุกลงทุนทุกท่านนะครับ เพื่อนๆยังก็ประเมินความเสี่ยงของตัวเองกันด้วยนะครับ ดูแลงบประมาณในกระเป๋าของท่านดีๆครับ เงินอยู่ในกระเป๋าท่านก็เป็นของท่านครับ แต่ว่า เมื่อท่านลงออกไปเทรดเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องไปวัดกับในตลาดนะครับ ฝากไว้แค่นี้สำหรับวัน พฤหัสนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านครับ สวัสดีครับ